มาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดู Original Series สัญชาติไทยนะครับผมจากสตรีมมิ่งอย่าง Netflix นั่นเองอย่างเรื่อง Hurt Like Hell เจ็บเจียนตาย และนี่คือมินิซีรีส์เรื่องใหม่จาก Netflix นะครับที่จะพาผู้ชมไปสำรวจเรื่องราวความเจ็บปวดจนเจ็บเจียนตายอย่างชื่อซีรีส์จากเหล่าบุคลากรในวงการมวยไทยในหลายด้านหลายแง่ผ่านคำบอกเล่าคำสัมภาษณ์ของคนในวงการหมัดมวยควบคู่ไปกับเรื่องราวในซีรีส์นะครับจนกลายเป็นคอนเทนต์ลูกผสมระหว่าง documentary กับหนังดราม่าแอคชั่นแบบเข้มๆถึงลูกถึงคน โดยเรื่องจะโฟกัสไปที่กลุ่มตัวละครนะครับผมที่ต่างที่มาที่ไปอยู่กันคนละมุมของสนามเวทีมวยแต่ก็เพ่งเล็งไปอย่างการซัดกันของนักสู้บนเวทีไม่ว่าจะเป็นการเดิมพันของนักพนันประจำสนามอย่างเซียนมวยเลือดใหม่กับรุ่นใหญ่รวมถึงการตัดสินความยุติธรรมบนเวทีของกรรมการตลอดจนการฝึกสอนสุดหฤโหดของเทรนเนอร์กับนักมวยนะครับที่แต่ละไทม์ไลน์จะมาบรรจบกันบนสังเวียนที่จะชี้ขาดชีวิตของพวกเขาทั้งหมด โดยซีรีส์ Hurt Like Hell นะครับจะมีความยาวทั้งหมด 4 EP ด้วยกันนะฮะนำแสดงโดยทีมเบื้องหน้าที่การันตีคุณภาพเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่นัทจาก 4 King แล้วก็ Fast and Feel Love นั่นเองหรือรุ่นเก่าอย่างคุณปูวิทยาปีเตอร์นพชัยและพี่เอกธเนศจาก One for the Road รวมถึงโปรเมด้วยนะครับผมที่จะมาประชันบทบาทออกอาวุธทางการแสดงแผลงฤทธิ์กันแบบไม่มีใครยอมใครซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับมันต้องมีสัก EP สักโมเมนต์นะครับที่การแสดงของพวกเขาเหล่านี้เอาเราจนอยู่หมัดและดึงเราเข้าสู่โลกของ Hurt Like Hell ได้สำเร็จแน่นอนรวมถึงการที่ซีรีส์จะขอขยี้ประเด็นเผ็ดร้อนนะครับที่เป็นแผลในวงการแม่ไม้มวยไทยและมักจะมีข่าวออกมาอยู่เสมอๆนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ตั้งแต่การพนันที่เป็นจุดสำคัญในการหล่อเลี้ยงวงการมวยมาอย่างยาวนานการวางยาและล้มมวยนะครับที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันรวมถึงผลกระทบจากการต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายนะฮะของนักมวยที่มีเรื่องเงินตราร่างกายและอนาคตของครอบครัวมาเป็นเดิมพันนั่นเองซึ่งพอมันถูกแบ่งออกเป็น4ตอนนะฮะผมเปรียบให้เห็นภาพเป็นเหมือนการต่อยมวยทั้ง4ยกแล้วกันโดยยกแรกนี่คือพีคมากครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการพนันคอนฟ lict ที่มันเกิดขึ้นของตัวละครหลักนะฮะระหว่างเซียนมวยกันเองซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นแรงกระเพื่อมที่ส่งไปอย่างนักมวยที่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนสังเวียนด้วยนะครับและมันก็ได้สร้างมวลอารมณ์ที่แบบตึงเครียดแล้วเราก็อินไปกับเรื่องราวนะครับเห็นเลยว่าทิศทางของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะพาเราไปสู่จุดไหนบ้างนะครับซึ่งตอนแรกนี่ก็เป็นอะไรที่สนุกมากเพลินมากนะครับพอจบ EP มันก็ยิ่งทำให้เราอยากจะไปต่อนะครับ แต่พอมา EP 2 เนี่ยยก 2 ก็ยังคงเข้มอยู่นะฮะยังคงเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม แต่พอมาถึง EP 3 เนี่ยก็เรียกว่าเป็นงานที่ไม่ได้เน้นบูมากนะฮะแต่ว่าขายดราม่ากันไปแล้วมันก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งหัวใจของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ที่จะสะท้อนนะครับผมชีวิตของนักมวยนะฮะพอสุดท้ายนะครับผม EP 4 อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างแผ่วปลายไปหน่อยนะฮะเพราะเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับดันกราฟขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็มาแผ่วเอาตอนจบนะครับ ซึ่งผมว่าในจุดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าตัวซีรีส์เขาเลือกที่จะเปิดฉากนะครับผมด้วยความมันความพีคเพื่อที่จะดึงคนดูนะครับอย่างเราเนี่ยให้อยู่กับเรื่องราวของ Hurt Like Hell ไปได้จนจบนะครับไม่ใช่ว่าแบบดูแป๊บเดียวแล้วก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้นนะครับผมซึ่งเขาก็สามารถทำ mission ตรงนี้ได้ complete นะฮะเราก็รู้สึกว่าดู EP แรกจบแล้วก็อยากจะตามเรื่องต่อไป ไปดูชิ้นส่วนที่เหลือของภาพใหญ่ภาพนี้ไปสำรวจเอฟเฟกต์หลังจากการต่อสู้ในตอนแรกว่ามันยังมีแง่มุมไหนอีกที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ผมว่าน่าชื่นชมมากๆก็คงเป็นการตัดต่อฉากต่อยมวยครับคือจังหวะมันดีมากนะครับมันสามารถทำให้เราอินเหมือนกับเราอยู่ในสนามจริงๆได้นะครับรู้สึกเจ็บปวดกับแต่ละดอกที่นักมวยเขากำลังงัดกันนะฮะคือแบบแต่ละดอกนี่มันซีดมันเจ็บแทนไปหมดนะครับ ส่วนในฝั่งของแสงสีนะครับแล้วก็ lighting ต่างๆสำหรับผมผมมองว่ามันสวยจนเนี้ยบเกินไปหน่อยนะครับแอบดูไม่ real แล้วก็บางช็อตก็ดูแบบฝืนๆไปนิดนึงคือเหมือนเรากำลังนั่งดูการต่อยมวยในสตูดิโอนะฮะเหมือนนั่งดูรายการ Ten Fight Ten ไปนิดนึงเท่านั้นเองนี่คืออีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผมที่บางคนอาจจะชอบก็ได้บางคนอาจจะขัดใจนะครับใครคิดเห็นยังไงในส่วนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วกันแต่มวลรวมแล้วผมว่านี่คืออีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ค่อนข้างคุณภาพเลยนะครับก็อยากให้ทุกๆคนนะครับผมลองแวะเวียนมาดูแล้วก็ support คอนเทนต์ไทยกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ